รถมาแล้วก็ ขอบคุณเวทีมวยชั่วคราวอบตหนองกุ่มเราเสือโก้อุบลราชธานีเราจะเจอกันอีกทีก็วันที่30ที่นี่นะ ยอดมวยสยามอีกนัดหนึ่งนะคะวันที่30มกราคม อีกไม่กี่วันแล้วค่ะพรุ่งนี้มีบ้านทุ่งขุนใหญ่ให้กำลังใจ อาจารย์สุใจสัจธรรมแล้วก็วันที่30เรากลับมาที่นี่อีกครั้งนะคะ
คู่นี้ก็ 4,000 บาทนะครับ
จ้า
3 ยกนะครับ โอ้คุณต้นสรศักดิ์
ข่าวเปรียบมวยเยอะมากๆนะตอนนี้
11 มีนาเปรียบ ชก ขอบคุณคุณต้นนะครับขอบคุณเสียต้นนะครับ
กับโปรโมเตอร์อีกท่านหนึ่ง6 เมษาสว่างหนองเสือ เปรียบ วันเปรียบวันชกคือ6 เมษาที่สว่างหนองเสือ จดมาตัวน้อยในหัวโคตรสมนี่มีแต่มวยกับมวยหน่อย เสมอเนี่ยพวกผ้าแล้วเอาผังในรายการในเมื่อถือเลยมันหลายโพดมาก โดยเฉพาะพรุ่งนี้กับมาเลยที่27 28นี่เปรียบมวยเยอะมากๆพี่น้องหลายโซนหลายโซน4,000 บาทกับ3 ยกแดงก็มีเสียวัดมีครูอินน้ำเงินนี่มีผู้หน่วยเหล่าเสือนะครับถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะเนี่ย มุมน้ำเงินนี่ทีมงานสอนจิตประเสริฐอาจารย์อำนาจวรรณวัฒน์อาจารย์อำนาจวรรณวัฒน์อาจารย์จงจิตสมบูรณ์ทีมงานเหล่าเสือโก้ แดงก็ครูอินวันเจริญเสียวัด บ้านเพียงหม้ออุดรเอา4,000 กับ3 ยกจ้าเอาเลยยอดคิมหันแดงเสือกับอันน้ำเงิน หมดต้นกล้ามวยไทย
ไว้จ้อๆนี่ก่อนนะครับวันพรุ่งนี้ เปรียบมวยที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ชกกันที่3 มีนาครับกำนันธีรพันธ์ กำนัน ท่านผู้กำนันโมกทองด้วยนะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งตลาดปลาเมืองใหญ่นะครับ ตลาดปลาเมืองใหญ่อบตพิชัยตลาดขาว ขาวพรมณีเภสัชนะครับ
ชก9 กุมภาพันธ์นะคะ
บอลบอกว่า ชก9 กุมภาแล้วก็ อีกที่หนึ่งครับ วัดหนองยางนะครับ พรุ่งนี้ก็เปรียบมวย หนองยางตำบลหัวเรือของเรานี่เองครับ ชกวันที่18 กุมภานะครับ ทีมงานวรจักรหนองวิก พร้อมทีมงาน ทางหนองยางนะครับตำบลหัวเรือ แล้วก็28เปรียบมวยตลาดแสวงทรัพย์นะครับวัดโคกอุบลทีมงานเกียรติชูไทย แล้วก็วัดศรีเจริญนะครับ นาโพทริ ดอลล่าเฮฟอร์ดจัดนะครับ14 กุมภา14 กุมภานะครับ
ขาขวาขาขวา ขาขวา
ตลาดสุขใจมาจากสมุทรปราการ
ขวาไปด้วยขวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนองเกงที่ติดต่อไป
เตะเลย แทงแทงแทงเลยแทง แทงเลย
ยกสองครับยกสองครับ ยกนี้เป็นรางวัลของมวย ยกนี้ชนะ
เออสวยสวย
หนองปองเราเสือโก้กับพี่น้องยอดมวยสยาม ช่วงต้น ยกสองคู่ที่สาม บนเวทียอดคิมหันต์ศิษย์ครูอินทร์ เจอกัปตัน ส.จิตรประเสริฐน้ำเงินสิงห์
แทงแทงเออแทงแทงแทงเออ
ต่อไปเตรียมพร้อมขึ้นเวทีเลย เพชรโทกับวิชาบู กับวิชาเล็กสอจักรเพชร คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
คว้างได้ก็จึงแทงข้าไปเลยที่ละลูก คว้างได้แบบแทงปักข้าไว้ลูก
หลังจากเพชรโทกับวิชาเล็กก็จะไปที่เพชรโพทองกับบุญนำนะครับเตรียมไปด้วยนะครับ
ครับ เพชรโทวิชาเล็กกับเป็นคู่ต่อไป แล้วก็เพชรโพทองกับบุญนำเป็นคู่ที่ห้าคู่หกก็เพชร เมืองเสือกับเพชรสุวิทย์เป็นคู่หกนะคะ
คู่เจ็ดอยู่ด้านหลังหน้า30อยู่หน้า30
คว้างไว้คว้างไว้ คว้างไว้ปั๊บ คว้างไว้
อ่ะยกสุดท้าย 4,000 บาท
สีชมพูทุกคนเลยนะคะที่เราแจ้งคู่มวยไปนะ อันนี้คือยังไม่ที่ 16 คู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมีความรู้ บนเวทียกสุดท้ายค่ะ แดงนี่ยอดคิมหันต์น้ำเงินเสือกัปตัน
เตะขาเตะขา เตะขาไปเลย เตะขาไป เตะเตะเตะ
เอาละครับผลการสมัครจบการต่อสู้ครับรอผลแป๊บเดียว
อ่า
ทศพัฒน์ ชัยนารงค์ ประมวลครับตอนสุดท้าย เสือกัปตันส.จิตรประเสริฐครับให้กำลังใจ